คือเราคัดสรรมาจากทุกจังหวัดทางภาคใต้จริงๆ
คือจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาคใต้หมายถึงว่าไล่มาตั้งแต่ปัตตานีมายันระยองตราดนะฮะ
เอาของดีของจังหวัดนั้นมาจริงๆถ้าเป็นเมนูที่แนะนำของร้านเลยคืออะไรคะ
ใช่ ตอนนี้ที่ลูกค้าสั่งกันเยอะก็จะเป็นกุ้งลายเสือ
ก็คืออันนี้
นะฮะเป็นกุ้งลายเสือ
นี่แต่จานนี้อยากให้ทายราคาค่ะก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องอื่นอยากให้ทายราคากุ้งลายเสือ
นี่มันคือกุ้งอะไรนะฮะ
กุ้งลายเสือ
กุ้งลาย
มันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
พี่หนูจะบอกว่าหนูเคยไปกินกุ้งลายเสือนะแพงแบบสุด
เกือบ 2,000 แกราคา 2,000 พี่วิน
จริง จานเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
580ครับ
จะเป็นลม
580
เราไปกินอะไรกันมาวะแม่
ได้ 4ตัวเลยเหรอ
ครับ
เนี่ยทั้งจานเนี่ย
จานนี้คือ 580
80
คุณผู้ชมเดี๋ยวหาว่าโม้ราคาคุณดูกุ้งดิ
เทียบกับมือโอ้โหใหญ่มากอะ
เทียบกับหน้าปนัดดาวงผู้ดีนะฮะ
ดูนะ แล้วหน้าฉันไม่ได้เล็กๆนะ
<laughs>
มือเปื้อนก็เปื้อนฉันไม่สนอะไรแล้วอะกุ้งลายเสือ
โอ้โหแม่เอาเข้าปากโอ้โห
แต่ดูเนื้อหนังมากเลยเนาะ
แน่นมากนะ
สดจริง
ดีมาก
นั่นจริง
นะครับ
แล้วก็เมนูต่อไปคือ
อันนี้เป็นโป๊ะแตกนะฮะโป๊ะแตกธรรมดานี่แหละแต่ว่าของเราเนี่ยจะเน้นไซส์ใหญ่กุ้งตัวใหญ่ๆปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆอันนี้
โป๊แตก อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ฮะ
โอ้โห
280นะครับ
พี่เอากำไรจากไหนพี่
เดี๋ยวนะกุ้งใหญ่มาก
คือจริงๆเนี่ย ที่ร้านที่เราได้ขายได้ถูกเนี่ยเพราะว่าเราสั่งตรงจาก เกษตรกรจากแพ
จากแหล่งเขาเลย
คือมันไม่ได้ผ่านหลายต่อ
นะฮะมันจะไม่ได้ผ่านหลายต่อ
แล้วก็ตัวที่พี่บุ๋มกำลังทานอยู่คือ
อันนี้เป็นซาซิมิหอยมะระ
จานนี้เท่าไหร่คะพี่วินคะ
อันนี้ตัวละ500ครับ
ฮะ
500เหรอเฮ้ยโอเคมาก
หนูขอเปลือกหอยกลับบ้านด้วยได้ไหมเนี่ย
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเราจะเป็นอยู่ในบ่อที่ร้าน
ก็คือต้องหยิบปุ๊บทำให้ทานเลย
ใช่
อันนู้น
อันนี้เป็นหอยชักตีนนะฮะมาจากกระบี่
หอยชักตีนน่ะ
ค่ะ
ครับ
กินเป็นเปล่าป่ะแบบ
โอ้สบายเลยแม่นี่ดูนะความสดของเขาก็คือดึงปุ๊บมันต้องออกมาแบบนี้
ใช่ใช่อันเคยกินเปล่า
นี่ดู
โอ้ยตายแล้วออกมาทั้งตัวเลยอ่ะ
อันเคยกินเปล่า เนี่ย ปั๊บเนี่ยถ้าสดไม่สดต้องดูอย่างนี้สามารถดึงได้อย่างนี้เลยเห็นไหม
ใช่
อย่างนี้นี่
คืออันนี้เนี่ยก็ต้องเป็
โอ้มันอยู่ข้างในเยอะเลยเนาะ
นคนที่ทานเป็นนะฮะทานไม่เป็นก็ดึงไม่ออก
ใช่ ใช่
ทานไม่เป็นจะดึงไม่ออก
แล้วก็ ใช่
จานทานไม่เป็นจะขาดครึ่งตัวนะคะ
ค่ะ
มาลองดูพี่อ่านมาลองดู
ลอง หน้าแบบไม่ยอมอ่ะเป็นคนไม่ยอมคนอ่ะ
ไม่ยอมเขาจะสู้นึกออกมา
น้ำจิ้มซี
นึกออกมานี่
โธ
ฟู้ดน่าได
ไง
่ได้อยู่
้ อันเนี้ยของโปรดฉัน
อันนี้เป็นยำใบชะคราม
ยำใบชะคราม
ยำใบชะครามค่ะคือเฉพาะบางร้านเท่านั้นถึงจะมีนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าร้านซีฟู้ดทุกร้านจะมีนะยำใบชะคราม
ครับ
ต่อไปเลยค่ะพี่วินค่ะ
อันนี้ปลาหมึกกระดองย่างนะครับ
ค่ะ
อันนี้แหละฮะคือตัวอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นปลาดุกทะเล ชูชี
ชูชี
หรือทางใต้เขาเรียกปลามีหลัง
อันนี้ปันจีไหมฮะ
ปลาอินทรีทอดน้ำปลา
ปันจีทอดน้ำปลาดูดีมากส่วนตัวนี้คือตัว
อันนั้นคือกระเป๋า นึ่งซีอิ๊วปลาเก๋า
ปลาเก๋าแม่กระเป๋า เป็นคนตลกอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นอาหารทะเล
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่ายกพลขึ้นบกมาอยู่ที่กรุงเทพแบบสดๆที่นี่เลยใน
ครับ
อืม
ราคาที่แบบทุกคนเยอะมากที่คิดว่าซีฟู้ดต้องแพง
ใช่
เอาง่ายๆแค่จานนี้เนี่ย สั่งไปแล้วบอกว่าฉันเลี้ยงเองเนี่ยโอ้โหตายแล้วดูรวยมากอ่ะ
อืม ดู รวยมากจริงๆ
ถูก
นอกจากนี้ก็ยังมีบุฟเฟ่
ครับ
ด้วยบุฟเฟ่ราคาเท่าไหร่คะพี่วิน
599ครับ
ทานอะไรได้บ้างในร้าน
ก็จะมีกุ้งหอยปูปลาปลาหมึก นะฮะแล้วก็เอาไปสั่งปรุงได้ตามต้องการ
แล้วเป็นร้านที่เขาบอกว่าขยันออกโปรด้วย
ฮะก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เนาะอย่างตอนนี้
อย่างตอนนี้โควิดใช่ไหมคะ
ตอนนี้โควิดเราก็จะมาเน้น Delivery นะครับ Delivery เนี่ยเราไม่มีต้นทุนเรื่องการบริการ
ค่ะ
ไม่ต้องล้างจานเราก็เลยจะลดราคาให้ประมาณ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 50%
แล้วบอกเลยนะว่าอาหารเขาอร่อยจริงอันนี้คือไม่ได้โกหกเลยนะคุณผู้ชมสดจริงๆเนื้อแน่นเพราะอย่างหอยมะระเนี่ยถ้าไม่สดจริงกินแบบซาชิมิอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นบอกเลยว่าอันนี้คือของจริงและถูกจริงๆดังนั้นไปกันได้ที่ร้าน Sea Breeze ซีฟู้ดตรงพระราม 6นั่นเองค่ะ
ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะพี่วินคะร้าน
ครับ
ราคาถูกมาก
อยู่ตรงไหนของพระราม 6คะ
ร้านอยู่พระราม 6นะครับใกล้ๆกระทรวงการคลังนะฮะประมาณตรงข้ามกับโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย
ครับผมนะฮะอ่ะอร่อยจริง ๆ นะครับ หรือจะสั่ง Delivery ก็ search เอาคำว่า Sea Breeze Seafood หรือเบอร์ก็ได้
นี่เราจิ้มกันจริง
73
02-279-8673
เอาไว้สิให้เผ็ด